ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTV ในวันนี้เรามาอยู่กับเกมอะไรวะ The Mimic ปะ
อืมเชื่อน้องตรงไปแล้วก็จะโดน jump scare ใช่ไหม
ไปทางนี้เหรอ
อ่าไม่รู้ดิ
พวกคุณเป็นใครเรื่องกู
มึงไม่ใคร
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
อะไรอ่ะเพื่ออะไรอ่ะทำเพื่ออะไรอ่ะเออมันยืดคอยืด
มันถามน้องว่า เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
ไม่ ว้าว
ทีหนึ่งโอเคได้มาละเฮ้ยเปิดได้ไปทางซ้ายเปิดได้แล้ว
น้องกำลังวิ่งไป
อะไรอ่ะยังโยกได้อยู่เลย
งั้น
โยกละโยกละโยกไปละ
ฝั่ง งั้นเราเราเราไปฝั่งตรงข้ามที่ผีมันแดงอ่ะตรงนี้มีอะไร
<laughs> มันวิ่งตามไม่ทันนั่นอ่ะเดี๋ยวขอหลบ
ว้าวว้าวกะโหลก
อืมเฮ้ยมันเห็นได้ไง
กะโหลกอืม
ไม่เห็นจะยากเลยอะไรอ่ะอ้ามันไล่แล้วโอ
นี่ไหนดูซิอะไร จูก้
ใจเย็น
รอบเสาอะรอบเสาจูกเดี๋ยวจูก
ไปแล้วจ้า chapter สองมันยากแล้วคงไม่ยากหรอกมั้ง
อะไร
เฮ้ยอะอะไร
เฮ้ย
มอง
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
มามองฉัน
เจ๊
เอ๋ตัวเองแม่แม่
ทางตันเหรอ
เออดิเนาะ
โอ้
เอ้า
ว้าว
อุ้ยเกือบเดินตกแล้วเมื่อกี้
อืม
ชอบโคมไฟมากเลยโคมไฟสวยดี
ไอ้เหี้ยไม่โฟกัสเรื่องผีโฟกัสเรื่องไฟแทนอะไรเหี้ยมีอะไรไหม
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไร
เกือบตกเกือบเอ้ย
เฮ้ยบ้าข้างล่าง
ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยแม่งกูตกตาย
อ้าวเหรอ <laughs> ตกตาย
เอาละครับเมื่อกี้เราพวกเราก็หลุด
อ๋อเมื่อกี้เด็กข้างใครผมหลุดเองครับทุกคน
เอาเฮ้ยมันคืออะไรวะมันคืออะไรอ่ะ
เดินไปงั้นแหละเฮ้ย
มันคือหุ่นยนต์เน่กูยาโอ้
โว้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 มันมาดูความเร็วแสง
โว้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 จุกจุก จุกจุกโอ้ยโอ้ย
โว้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 วันว้ายเหี้ยมาได้ไงวะ
โอ้ย โอ้ย ว้าย แปะ
โอเคกูรอดเฮ้ยกูรอดกูรอดไปแล้ว
โอ้ เอาเฮ้ยโอ
วิ่งจากหน้ามาโคต้รไวเลย
เฮียมีปีกด้วยเฮียโคตรเท่เอ้ย
เปิดประตูเปิดออกดูฮัลโหลเอาละจะได้เข้าประตูเขียวแล้วมาเร็วๆหน่อย
เฮีย ให้ ให้กูออกไว้เถิดมาแล้ว เฮ้ย
<laughs>
รอด
เย้เอาเรื่องเอาเรื่อง
เฮ้ย เรียก
มีสองประตูต้องไปไหนวะอันนี้ประตูขาวก่อนแล้วกัน
ไปขวาดีกว่าไปขวามันเปิดไม่ได้ เหมือนว่ามันต้องการอะไรบางอย่าง
โอ้ย เอาหำเอาหำให้มัน
เป็นเป็น ไอ้ผีเสื้อ เอ้ารับได้ด้วย
เอาช่วย
ว้าวกุญแจได้ละไป ไปสิ เอ้า
โอเคเปิดได้แล้วนี่
ว้าว
ต้องคลิกเข้าไปด้วยนะ
<laughs> เฮ้ย
อันนี้อะไรเปิดไม่ได้เหรอ อืม
เฮ้ยเหี้ยแม่งอ่ะ
มันไม่เห็นมีอะไรเลย
ไอ้มันตีประตูเลยอ่ะ
อ้าวเหรอไม่รู้ไม่เห็น
เออเนี่ยได้ยินเสียงทวงทวงทวงประตูปะ
อืมอืม
อ่ะเปิดเสียงวะนี่
ไม่เฮ้ย
อุ้ยแม่งอ่ะไอ้เหี้ย
อืม จิตอ่อนก็งั้นแหละ มันประตูแห่งแสงอีกแล้ว
เอฟ บี ไอ Open Up เฮ้ยกูมีอะกูมี
เปิดดิมีก็เปิด
ไม่ได้
Two thousand years later.
โอ้มันช่างแสบตาเหลือเกิน
ว้าว chapter สามมือใช่ปะ
อ่ะผ่านแล้วเหรอ
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ่ะ
ง่ายมากๆเลย โอ้ตรงนี้มันมีผีเสื้อสีขาวด้วยวะ
เจอแล้วนี่ไง
นอนนี่ไงว่าแล้ว
ว้าวที่แม่งกลมกลืนชิบหาย
ว่าแล้วทำไมมันเป็นสีขาวๆแปลกๆอะไร
เฮ้ย อะไร
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
อะไร
หึ
เจ้าเจ้าคือผู้ใดกันอุ้ยแม่งไงเฮีย
เฮ้ยเหี้ย ตกใจ ตกใจได้น่ารักมาก
เอาวะอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
อืม อะไร อย่าไปจ้องมันมากเลย
หลอนเลย
โอ้ตรงนี้ก็มี เลย โอ้ยในนี้ก็มี
How are you <laughs> ขึ้นคอมเธอ
โอ้ยตรงนี้ก็มี เยอะเกินไปละ
อืมเขาใส่แบง How are you
ไม่เยอะเกินไปแล้วนะ
โอ้เยอะมากเยอะมากอืมเอาให้หมดเลย
ไม่หมดเลย
<laughs> ตุ๊กตายางเคลื่อนที่นี่ว่า
<laughs>
<laughs> โรงงานผลิตตุ๊กตายางก็เปล่า เธอ
เดี๋ยวว่าตัวนี้มึงน่าจะชอบนะ
ไหนไหนไหนส่วนไหนคือพิเศษของเธอ
<laughs> แค่โคตรหื่นเลยสัส
อืมทุกตัวเลยแหละไม่ใช่ตัวเดียวแต่เอาจะเอาทุกตัว เชี่ยเลยเนี่ย
นะเจอแล้วเรียบร้อยเข้าประตูมาแล้วนี่
อ้าว chapter สองเรียบร้อย
เรียบร้อย เฮ้ยเฮียได้เป็นปีเนี่ยกว่าจะผ่านกูจะบ้าตายเอ้ย แม่งเอ้ย
เอาล่ะ จบ chapter แล้วเราเราก็ต้องจบ part เนาะ
ไม่ นี่จะเป็น part สุดท้ายเว้ย
เอาเฮ้ย
พูดจริงด้วย
ดูนะครับ ไอ้บอกเขาท่อ
มันไม่ได้น่ากลัวเฮียเลยปวดหัวจะบ้าตาย
Check in with me. Check in with me.